สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆหมีทำได้ทุกท่านนะครับ อ่าหลายคนสงสัยนะครับว่าในกล้องมือถือเนี่ย ที่เขารับซื้อรับซื้อกันเนี่ยไอ้ทองมันอยู่ตรงไหน นะครับก่อนอื่นผมให้ดูก่อนเลย ที่ผมเก็บสะสมไว้เนี่ยเยอะแยะนะ ทุกคนนี่ เยอะแยะนะครับ แล้วผมจะมาแกะให้ดูสักหนึ่งตัว ว่า ไอ้ที่เขาเรียกว่าขาทองมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วตัวนี้แล้วกันไม่รู้จะแกะเห็นหรือเปล่านะ ทุกคน วิธีการแกะเนี่ยค่อนข้างจะยากนะทุกคนใครที่ไม่เคยแกะเนี่ยผมบอกเลย ยากนะครับชั้นแรก ก็จะเป็น ตะแกรง นะครับชั้นที่สองก็จะเป็นขดลวดนะครับลวดตรงนี้เราสามารถแกะนำมาต่อลายได้นะ นี่อย่าทิ้งนะครับ ส่วนที่มีทองอยู่จริงๆนะครับนี่อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงไอซีตรงนี้ครับ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะตัวมันเล็กจัดนะทุกคน นี่อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะ โหแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ เนี่ยเส้นทองมันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่นี่นี่ตรงแต้มแต้มทองตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นเส้นทองลวดเล็กๆอยู่ นะครับใช้ปริมาณค่อนข้างจะเยอะ นะครับเดี๋ยวเรามาหาดู รุ่นเอ่อยอดฮิตกันดีกว่า นะ เดี๋ยวดูให้นะครับแป๊บหนึ่ง โอ้โหมันเล็กจัดนะทุกคนขายเป็นกิโลดีกว่านะ ถ้าใครเอาไปทำเองนี่ก็ก็แล้วแต่นะ แต่ผมมองว่าเอาขายเป็นกิโลดีกว่าแล้วนะครับจังหวะนี้ แกะยากด้วยนะครับ พินตรงนี้ก็มีทองนะทุกคนพินตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ทองชุบนะเป็นทองชุบนะครับ คือแกะให้ดูจริงๆนะ เขาว่ามันมีนะครับแต่มันมีจริงนะนะครับแต่ว่าต้องใช้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะ ทุกคนต้องผ่านขั้นตอนหลายวิธีนะครับ นี่ตัวนี้ก็เห็นนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับนี่มันจะอยู่ตรงตรงด้านข้างนะครับเนี่ย เห็นไหมครับที่พินทองนั่นเห็นไหมเห็นไหม คือมันจะเป็น มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อขาทองนะครับแต่ว่ามันเล็กจัดนะทุกคน ลวดบางนิดเดียวนะ โอ้โหเละตุ้มเป๊ะอีกแล้วทุกคน ตัวนี้เละตุ้มเป๊ะอีกแล้ว
ของพี่เปิ้ล
ของไอ้ น้องนุ้งใช่ไหมตั้งมาเลย
ใจ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก นึกว่าแบงค์มา เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ มันจะอยู่บริเวณนี้นะทุกคน ที่จริงเนี่ยนี่นี่มันมันจะอยู่บริเวณขดลวดทองนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่นี่ โอ้โหดูไม่เห็นอีกแล้วทุกคน เฮ้ยมันจะโดนบาดอีกแล้วเนี่ยตอนนี้ เนี่ยทุกคน เนี่ย มันจะอยู่บริเวณตรงเนี้ย นะครับเห็นไหมครับ โอ้โหเห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย เห็นไหมที่เป็นเส้นเป็นเส้นอ่ะ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะซูมกล้องให้ดูชัดๆ เนี่ยบริเวณกล้องก็จะมีตรงนี้แหละครับที่เป็นทองนะขาทอง นี่เห็นไหม นี่แหละครับที่เขาเอาไปสกัดทองกันจะอยู่ในลักษณะนี้เลย นี่ นะครับบริเวณกล้องนี่มันเล็กก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะเยอะนะ นี่ ถ้าเราใช้หลายตัวก็เนี่ยปริมาณเนี่ย มันค่อนข้างจะเยอะนะ อ่าประมาณนี้นะทุกคนอยู่ในกล้องทุกกล้องนะครับอยู่ในกล้องทุกกล้องนะ อยู่ในกล้องทุกกล้อง นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยแต่เราต้องต้องแกะนะครับทุกคน เนี่ยเราต้องหาให้ได้ปริมาณค่อนข้างจะเยอะนะครับไอ้ตรงนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวนะไม่มีทอง นะครับจะมีทองเฉพาะส่วนนี้นะ เดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึง เนี่ยจะมีทองเฉพาะส่วนนี้นะครับนี่ที่รื้อมาทั้งหมดที่แกะมาทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นทองเฉพาะส่วนนี้กับส่วนพินมันนะครับนี่พินมันก็คือตรงนี้นะ นี่พินมันก็คือตรงนี้ นะครับที่เหลือไม่ใช่ทองนะทุกคนนี่ ที่มีทองก็คือพินตรงนี้นะครับพินที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็ภายในก็จะอยู่ในตรง ไอ ซี ตรงนี้ นะครับ นี่แหละครับที่ เขาหาทองกันนะครับนี่ผมก็เก็บไว้เยอะนะ เผื่อวันใดวันหนึ่งจะขายนะครับก็มีประมาณหนึ่งหนึ่งกิโลนะ เฉพาะพวกกล้องเนี่ยเนี่ยใครรับซื้อก็ทักมานะ เฮ้ยสวัสดีครับ